สวัสดีครับ หมอลำใจเกินร้อยบอยสิทธิชัยครับ ตอนนี้กำลังเตรียมความพร้อม สำหรับการซ้อมใหญ่ครับ วันนี้เราซ้อมย่อยนะครับ ซ้อมใหญ่ 24 25 ครับผม ทุกท่านที่เข้ามาแล้ว อย่าลืมช่วยกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ ตอนนี้ทีมงานเขากำลังเร่งรีบกัน
ทุ่มตนเพื่อคนรอบกาย แต่ผลตอบแทนสุดท้าย
นายปาล์มมานี่ อันนี้แม่ ตัวที่เขาเอาไปก่อนี่เวียงมันออกมาจักหน่อยดูลูก เดี๋ยวบัดนั้นเขาจังเอาลงมาเฮ็ดตะกอใหม่ บัดเขาจะเอาไปใส่งานดีๆ แล้วเอาลวดขึ้นไปมัดก่อน แล้วก็เวียงมันมา คือฟังแม่นให้ดาวมันออกมาแม่ ดาวหางมันน่ะ มันออกมา เปิดฤดูกาลที่ 10 นะครับ หนึ่งทศวรรษหมอลำใจเกินร้อย วันที่ 27 กันยายนนี้นะครับ กดลิงก์ที่ปักหมุดได้เลย กดลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยนะครับ
และความหมายดีๆ
ตอนนี้กำลังเร่งเฮ็ดอุปกรณ์โชว์ซ้อมใหญ่ครับ
แล้วก็ให้พวกเราคิดต่ออนาคต
สวัสดีครับ
อันนี้เขาตักลงแล้วใช่ไหมครับ
เจอ เผชิญกับโชคชะตา
ไม่เป็นไรหรอก คนเดียวเอง
เป็นคนแคระเขาบอกว่าเขาจะทำเป็นฉากมาปิดแล้วห้อย คือถอดไหออก
แล้วก็เอาฉากมาแขวน
ครับผม
ชีวิตเหมือนสายลม พัดมาจากไกล ก้าวเดินผ่านมาจนถึงวันนี้
ด้วยปราณี
เอเปกไม่ใช่แค่เครื่องเลเซอร์ขนดี แต่เขามากประสบการณ์ สวัสดีค่ะ ออย จุฑามาศ เมฆเสรีนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็มาดูแลผิวนะคะ แล้วก็ดูแลเรื่องของเส้นขนนะคะ เส้นขนเนี่ยเป็นสิ่งที่แบบกวนใจออยมากๆเลย เพราะว่าเวลาเราจะถ่ายรูปแต่งตัวเรามี
ด้วยปราณีแฟนเพลงที่เป็นแรง
ใจ ประคองปีกนกให้มีแรงบินขึ้นไปได้ เดินทางจากเขาลาดไกล เข้าปักธงชัยไปเส้นทางได้ มนต์ที่ส ใจว่า จะอบอุ่น
ถ้าขาดแรงหนุน จะอุ่นไปได้อย่างไร ก้าวขึ้นหลังสือ
มีหรือจะลงได้ง่าย แฟนจ้าโปรดจงเห็นใจ อย่าให้ต้องหนาวเศร้า
ผ่านมาหลายคราความทุกข์ระทม แรงเชียร์แรงใจ ของแฟนๆนั้นคือผ้าห่ม
นกน้อยมีแรงต้านลม
กำลังสร้างแลนด์มาร์คครับผม
กลางลม ใจแฟน
อะไรนะฮะ
เปลี่ยนล้อให้หรือยังอะครับ
ยังครับมีแค่บางอันที่มันหมุนไม่ได้ถูกไหมฮะ ใช่ใช่ครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้
บนที่สูง ใช่ว่า จะอบอุ่น
เขาใส่ล้อตรงอ่ะแต่ทุกอันเลยเขาใส่ล้อตรงสองแล้วก็ล้อหมุนได้สอง
ครับ
จริงๆมันต้องใส่เปลี่ยนเป็น
ทั้งหมดใช่ใช่
หนังสือ คิดหรือจะ
นัดต้องเปลี่ยนหน่อยฮะ ต้องเอาอันนี้ออกมาด้านหน้า ใช่ครับ
มา หลายคราความ
เวทีกำลังสีสมบูรณ์แล้วครับ เหลือระบบไฟ กดลิงก์ที่ปักหมุดนะครับเดี๋ยวผมดึงเข้ากลุ่ม โทรศัพท์ผมไอ้จอหลังโทรศัพท์เพิ่งซื้อใหม่แต่ว่าเมื่อกี้ผมวางไว้แล้วสงสัย น้ำมันเข้า จอหลังมันก็เลยมัวแบบนี้ครับ คนงานก็เร่งมือกันครับ
กดหัวใจให้เสียงปรบมือดังๆเลย
Ready for a getaway? Plan your trip effortlessly with the Trip.com app. Book flights, hotels, and attraction tickets all in one place.
เอาไม้มาเนี่ยสร้างหนู เวทีครับ เหลือไฟตรงที่บันไดครับ ไฟบันไดยังเปิดไม่ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้เปิดได้เมื่อเช้าช่างก็ทำถึง9 โมงเช้า ครับ เดี๋ยวต่อสายประมาณวันพรุ่งนี้แหละ แต่เมื่อกี้เล่นไฟดูแล้วก็เริ่มนี่แหละครับ ไฟยังจะค่อยๆเติมเข้าเรื่อยๆอยู่ โอ้สวยอยู่ดี <laughs> จ้า
เมื่อคืนไฟได้หลายโชว์เลยที่เขาทำ
อ๋อครับ บ่าวนนท์ไลฟ์สดหรือว่าถ่ายคลิป โอ้โห อันกล้องง่ายมันมั่วมันซองกล้องหน้าแล้วมันบองามแหม บ่มีหยังครับเดี๋ยว ฮัลโหล1 2 3 4 5 6 7 8ครับ เสียงจากบ้านพักหมอลำใจเกินร้อยครับ ซ่อมย่อยแล้วก็ซ่อมใหญ่ เมื่อนี้ก็สิเริ่มซ่อมย่อย นะครับ21 22 23 3 มื้อ 24 25เป็นการซ่อมใหญ่ครับ ยังบ่ทันได้อัปเดตว่าอาจจะย้ายเวทีไปยังวัด ที่สิต้องเป็นสถานที่เปิดฤดูกาลหรือว่าสิย้ายออกมาในบ้านพักหรือว่าซ้อมอยู่หม้องนี้ต้องเบิ่งท่าทีของเทวดานะเบิ่งท่าทีของฟ้าของฝนก่อน ขออนุญาตกราบเรียนพี่น้องผู้ได้ยินเสียง นะครับในบริเวณรัศมีเสียง เครื่องเสียงของใจเกินร้อยบ่จักว่าฮอดใส อาจจะเป็นการรบกวนพี่น้องสำหรับช่วงนี้ต้องขอกราบประทานอภัย เป็นประจำทุกๆปีนะครับสำหรับช่วงปลายเดือน กันยายนนะครับลูกหลานก็สิได้ซ้อมใส่เสียงรบกวนพี่น้องแบบนี้ นะทีมงาน300 400กว่าชีวิต ได้มา ใส่ชีวิตบ้านโนนสะแบงของเฮาการจราจรการสัญจรไปมาหรือการวิถีชีวิตของบ้านของเฮาอาจสิคึกคักหรือว่า บ่อยากให้ใส่คำว่าวุ่นวายให้ใส่คำว่าคึกคัก คึกคักขึ้นกว่าปกติเพราะว่าเฮามี ทีมงานกว่า300ชีวิตกับเปรียบเสมือนซ้ำอีกหนึ่งหมู่บ้าน นะครับแต่มาขอเพิ่ง บารมีพี่น้องบ้านเฮามาเป็นลูกเป็นหลานนะครับอันนี้ต้องขอกราบประทานอภัยหากลูกหลานได้รบกวนประการใดก็ดีนะครับทั้งการจราจรก็ดีนะหรือทั้งการใส่เสียงนะครับซ่อม2 เดือนนะช่วงแรกก็จะเป็นการเปิดเพลงใส่เทปซ้อมนะเพราะท่านได้รบกวนพี่น้องแต่ว่าช่วงเกี่ยวขอนกันใกล้สิเปิดฤดูกาลแบบนี้นะใส่เสียงนะเพื่อที่ทดสอบให้ได้เห็นเอียงหลายๆอย่างเพื่อความพร้อมโดยเฉพาะปีนี้เป็นปีพิเศษครับปีที่10ของหมอลำใจเกินร้อยเขาเลยต้องกันกองหรือเอาสิ่งที่เฮานะฮะก็เลยต้องได้รบกวนพี่น้องแบบนี้คือเก่ากระวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องคงสิเห็นใจแล้วก็เข้าใจลูกหลานนะฮะเข้าใจเห็นใจกันพี่น้องนะครับคือทุกๆอาชีพนะขันเฮาเฮ็ดดี นะครับ คือจั่งเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนานี่ คันหมั่นขยันใส่ปุ๋ยพรวนดิน เอาหญ้าเอาหุ่นนะครับ ข้าวก็สิงาม ให้ผลผลิตได้หลาย เช่นเดียวกันครับ หมอลำนี่คือกันพี่น้อง ก็ต้องหมั่นซ้อมนะครับ ต้องขยันซ้อม บ่ว่าสิเป็นนักดนตรี หมอลำ นักร้อง นักแสดง แดนเซอร์ แต่ละปีเฮามีมาตรฐานการพัฒนาของเฮา มันก็เลยต้องเพิ่มความยาก เพิ่มโจทย์ให้มันดีกว่า ทางนักดนตรีเพิ่นก็ปีนี้ก็บอกว่างานหนักกว่าเก่าเลยนะครับ หมอลำก็คือกัน นักร้องก็คือกัน นักร้องปีนี้บางคนยังบ่ทันได้หาหม่องเข้าถืกอยู่ โดยเฉพาะบอย ศิริชัย เพราะว่ามันเป็นเพลงในรูปแบบสมัยใหม่ เอางานโชว์เข้ามารวมพร้อมนะครับ น้องๆ แดนเซอร์คือกัน อันนี้ก็ยอมรับในความเป็นหางเครื่องหมอลำนี่ ความเป็นบ้านๆ เฮา เฮาก็เต้นใส่เพลงธรรมดา แต่สามารถรับท่าเต้นที่เป็นครูเพิ่นเฮ็ดโชว์ระดับประเทศ เฮ็ดโชว์ให้กับศิลปินหรืองานโชว์ใหญ่ๆ มาถ่ายทอดให้เฮา พวกเฮาก็ยังรับได้ แล้วก็เฮ็ดออกมาได้ดีนะครับ อันนี้ก็ขอชื่นชมทุกๆ ส่วนนะครับ อาจารย์ดนตรีของเฮานะครับ เอาอีกอึดใจเดียวเท่านั้น 3-4 มื้อสำหรับการซ้อม แล้วเฮาสิได้เปิด ยิ้มแย้มแจ่มใสใส่มื้อเปิดฤดูกาลของเฮา หนักซ่อยกันหาบ หยาบซ่อยกันดึงนะครับ ที่สำคัญสิ่งที่มันสิ เขาเอิ้นว่าประมาทบ่ได้นี่คือเวลามันหมุนไปทุกมื้อนะครับ เวลามันหมุนอยู่ตลอดนะครับ ถ้าเฮาบ่ฟ้าว อันใดที่บ่ทันได้เคลียร์ ฟ้าวเคลียร์นะครับ เพราะว่าเวลามันบ่คอยท่าพวกเฮานี่นะ โดยเฉพาะนะครับ ช่วงซ้อมใหญ่นี้เฮานัดกัน 1 ทุ่มนะครับ เพื่อที่ท่านครูเพิ่นเก็บรายละเอียดนะครับ เก็บรายละเอียดให้พวกเฮาน้องๆ ก็เมื่อยกันเบิดมื้อ ก็เลยบ่มีการใส่ชุดสำหรับมื้อวานนี้ ที่เริ่มต้นมื้อนี้นะครับ ฉะนั้นให้น้องๆ แนวผู้ใดบ่ทันได้เรียบร้อย กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้ว ฟ้าวมาเตรียมชุดเตรียมเสื้อเตรียมผ้า วันนี้ยังไม่ต้องแต่งหน้านะครับ มื้อนี้ยังบ่ต้องแต่งหน้าเด้อลูกเด้อ แต่ว่าใส่บอดี้สูท มัดผมเอียงให้มันเรียบร้อย โดยเฉพาะผู้หญิงรวบผมให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อเฮาสิรับหัวรับอุปกรณ์ของเฮา ให้มันใส่ มันได้รู้จักว่ามันจะเป็นจั่งใด พี่น้องหลายคนอยู่ทางบ้านเพิ่นก็กำลังเตรียมโตที่สิออกมา